สวัสดีครับ ผมอำนาจดุสิตโอฬารนะครับ ประธานกรรมการผู้จัดการของบริษัท J MOTOR TRADE จำกัดนะครับ ทาง J MOTOR TRADE นะครับตั้งอยู่บนถนนศรีนครินทร์นะครับในตลาดรถยนต์ AP ล็อกที่ 23 นะครับอยู่ใกล้กับสี่แยกอ่อนนุชนะครับห่างจากห้างซีคอนอยู่ประมาณ 800 เมตรนะครับ ทางร้านเราเนี่ยจะคัดสรรเฉพาะรถคุณภาพเกรด A นะครับคนที่ออกรถจากเราไปเนี่ยสามารถอุ่นใจได้ เพราะเรามีบริการหลังการขายนะครับ คุณสามารถโทรเข้ามาปรึกษา หรือถ้าเกิดรถคุณมีปัญหาอะไรเนี่ยสามารถนำรถเข้ามาให้เราเนี่ยเราสามารถซ่อมบำรุงให้คุณเนี่ยฟรีระยะเวลา 1 ปีเต็มนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีรถโปรโมชั่นนะครับสำหรับงาน FAST AUTO SHOW THAILAND 2016 นะครับเดี๋ยวเราเชิญไปชมกันเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นรถนิสสันเทน่านะครับ 250 XV ครับปี 2011 นะครับเป็นตัวท็อปนะครับมีสลูปแล้วก็ navigator นะครับสำหรับภายในนะครับเป็นมีปุ่มสตาร์ทนะครับเบาะหนังแท้นะครับนั่งสบายครับนุ่มนะแล้วก็นิ่มด้วยนะครับสำหรับเทน่าคันนี้นะฮะสำหรับป้ายแดงคันนี้นะครับจะขายอยู่ที่1,650,000นะครับส่วนมือ2เนี่ยหน้าร้านผมขายอยู่ 780,000นะครับแต่เฉพาะในงานเนี่ยผมจะลดเหลือ 670,000นะครับเป็นโปรโมชั่นสำหรับงาน FAST AUTO SHOW THAILAND 2016 ปีนี้โดยเฉพาะนะครับ สำหรับโปรโมชั่นในงานครั้งนี้นะครับ รถของผมเนี่ยจะฟรีดาวน์เกือบทุกคันนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.99 นะครับแล้วก็ มีดอกเบี้ยเนี่ยฟรีถึง 6 เดือนนะครับคุณสามารถไปจ่ายดอกเบี้ยอีกทีตอนเดือนที่ 7 ได้เลยนะครับมีของแถมมากมายนะครับเช่นกระเป๋าเดินทางเครื่องฟอกอากาศแล้วก็บัตรเติมน้ำมันสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากติดต่อกับทาง J MOTOR TRADE นะครับได้ที่เบอร์ 0611199789 นะครับหรือที่เบอร์ 027214422 นะครับแล้วพบกันในงานนะครับขอบคุณครับ